สวัสดีครับทุกคนพบช่อง Mickeymix Time นะครับผม วันนี้นะครับผมก็จะมาทำคลิปรีวิวของเฟี้ยวกันนะฮะทุกคน โอ้โห ผมก็ยังใส่เสื้อเดิมจากคลิปของการ์ดอินาซึมะอยู่ แต่ว่าผมเอาแจ็คเก็ตมาใส่เพื่อให้มันดูเหมือนกับว่าผมมาถ่ายคลิปอีกวัน <laughs> แต่ก็ถ่ายคลิปวันเดียวกันกับการ์ดอินาซึมะนั่นแหละ <laughs> รีวิวของเฟี้ยวในวันนี้นะครับ ผมก็จะมารีวิวการ์ดกันอีกแล้วโอ้การ์ดเรานี่มันบ่อยจริงๆเลยนะฮะ โดยการ์ดที่ผมจะมารีวิวนั้นก็คือการ์ด นี่ โอเดงย่า ฉบับ Big Card นะฮะ โดยเจ้ากล่องเนี่ยเป็นของที่เพื่อนผมก็คือไอ้บอยหรือไอ้เอิร์กที่ผมเรียกมันว่าไอ้บอยเพราะว่ามันเคยตัดผมเหมือนกับพี่บอยโลโมโซนิกไงผมก็เลยเรียกมัน มันให้เป็นของขวัญวันรับปริญญาของผมนะฮะ โดยผมรับปริญญาไปเมื่อประมาณกุมภาเอ้ยมีนาดิ ต้นเดือนมีนาที่ผ่านมาเนี่ยแหละ แล้วเพื่อนมันเอาเจ้าโอเดงย่าที่มันบอกว่ามันหายากอยู่นะ ผมก็ไม่เคยได้หา เพราะว่าผมช่วงหนึ่งผมก็ทำงานเนาะ ผมก็เลยไม่ได้เก็บ แต่ว่าเนี่ยมันก็เลยเอามาให้เพื่อให้ลองเปิดรีวิวแล้วก็ลองชิมดู เดี๋ยวเราจะมาเปิดสนองนิดมันนะฮะ จะดูว่ามันจะได้อะไร
Okay.
ก็ไม่ต้องเสียเวลากันมากมายนะฮะทุกคน ไปรับชมกันเลยดีกว่า ไป โอเคครับทุกคน งั้นก็มาเริ่มการรีวิว unbox เจ้าตัว Big Card ของโอเดงย่าเลยนะฮะ
Okay.
ก็ดูข้างๆกล่องสภาพกล่องก่อนนะ นี่กล่องมันก็เป็นอย่างนี้ โอ้ เพื่อนผมมันบอกว่า เอ้ยแม่งหายากอยู่แล้วมันก็ไม่ค่อยเจอตามเซเว่น ผมก็เพิ่งรู้เหมือนกัน ผมก็ลองไปหาตามเซเว่นแถวที่ผมอยู่เนี่ยก็ไม่เจอเหมือนกัน นี่ฮะ มี 91 แบบให้สะสม โอ้ มันก็จะเป็นลายของโอเดงย่าเนี่ยแหละ ใช่ไหม ที่ดูจากทรงมันก็ เฮ้ย มันเป็น art ใหม่ art แบบสวยๆเลย เฟี้ยวจัดดูเนี่ย
Wow.
มาแกะอะไรดีกว่า กับกรรไกรคู่ใจของเราเหมือนเดิม มา นี่ในกล่องก็จะมีนี่ นี่เป็นการ์ดนะฮะ เป็นตัวการ์ด โอ้ เป็น art ที่สู้กับเจ้ามันบู แล้วก็ข้างในก็จะมีขนมโอเดนย่า เดี๋ยวลองมาแกะกินกัน มันก็จะเหมือนเดิมแหละ
Okay.
เพราะผมชอบกินขนมอยู่แล้ว <laughs> แต่อันนี้คือคีย์หลัก มาดูกันว่าเราจะได้อะไร
Okay.
มันเป็น Big Card Collection เป็น 30 ปี Anniversary โอเดงย่านะฮะ
Wow.
โอ้ นี่มันมี 91 แบบ เดี๋ยวผมจะบอก นี่ 91 แบบ มันก็จะมีการ์ดหายากระดับพิเศษ HR 1 แบบ แล้วก็การ์ดแบบพิเศษปั๊มทอง SR 2 1 ก็คือ 21 แบบ แล้วก็การ์ดพิเศษแบบ rare 22 แบบ แล้วก็การ์ดแบบ common ก็จะมี 47 แบบนะฮะ โดยรวมทั้งหมดก็จะเป็น 91 แบบ เป็นระดับการ์ด นี่ตามนี้ โอ้ สวยอยู่นะ ซองเฟี้ยวจัด มาแกะเลย เอาละฮะ ดูกันนะเพื่อนรักว่าเราจะได้อะไร
Okay.
โอ้ ข้างในมันบรรจุ 2 ซองเหรอ เอ้ย 2 ใบ เท่าที่ดูในนี้ มา ใบแรก เอ้ย นี่มัน ผู้เจ้าเต่า ผู้เจ้าเต่ากับเต่าล้านปีนะฮะ นี่โคตรเฟี้ยว เอ้ย เฟี้ยวอยู่ เฟี้ยวอยู่ เอ้ย แจ๋ว ดูอีกใบหนึ่งนะฮะ นี่ เอาละนะเพื่อนรัก ดูซะ อะไรนี่ เฮ้ย โอ้ ระดับอะไรนี่ วิบวงวิบวับด้วย โอ้โห เป็นโกฮังนะฮะ กับลิงยักษ์ของเขา ก็คือโกฮังเนี่ยมันแปลงเป็นลิงยักษ์ได้ใช่ไหมนี่ ตอนเด็กๆ เฮ้ย เฟี้ยว ได้วิบวับเฉย ไอ้เหี้ยไม่เกลือเฉย โอ้โห ได้ อันนี้ number 5 นะฮะ ส่วนอันนี้ number 8 number 8 นี่ อย่างเฟี้ยว big card โอ้โห มันเป็นอะไรนี่ ไม่รู้ว่าระดับไหนอะ น่าจะระดับแบบ อ๋อ น่าจะลำดับระดับ R แหละ เหมือนกับโอเดนย่าแบบใบเล็กๆทั่วไปอ่ะ เฮ้ย สวยอยู่ เฮ้ย เฟี้ยวเฟี้ยว แน่
Wow.
เดี๋ยวเราไปโซยขนมกันดีกว่าทุกคน
Okay.
เป็นใบพัดนี่เพื่อนกูได้เท่านี้ นี่ ไป เดี๋ยวไปโซยขนม ไป โอเคครับทุกคน มันก็มาเริ่มโซยขนมกันต่อเลยนะ
Okay.
นี่ แกะกันไปเลย เฮ้ย มันก็น่าจะเหมือนเดิมหรอมั้ง อันเดิม อันเดิมแหละ แต่มันเป็นรสอะไรอะ สไปซี่ ชิลลี่ อร่อยจัง โอ้ไม่ได้โซยโอเดนย่ามา หลายเดือนนะ จากที่คลิปก่อนหน้านู่นนะ เดี๋ยวมันจะกินเพลินกันไป ก็คลิปเราก็มีแค่นี้แหละฮะ เปิดการ์ดอันนี้ให้ดูทุกคนดู เราน่าจะเป็นคนรีวิวสุดท้ายแบบท้ายสุดแล้วแหละ ของประเทศไทย <laughs> ก็ได้ลองมาเปิดดูมันก็โอเคนะ ปิดคลิปไว้ก่อน ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe ให้ผมช่อง Mickeymix Time ด้วยนะครับผม
โอเค
ไว้ดูคลิปต่อๆไป ฝากติดตามด้วยนะฮะทุกคน ช่วงนี้ก็จะเริ่มมาทำให้มันมากขึ้นมากขึ้นนะฮะ
โอเค
ก็ไว้เจอกันคลิปหน้า บ๊ายบาย See you.